สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
รถทุกคันที่เข้าหรือออกเมืองจะต้องผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวดและถี่ถ้วน นี่อาจเป็นเพราะการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากการทิ้งระเบิดของโรงเรียนซือไหลเคอร์โดยใช้กระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ รถไฟวิญญาณมาถึงสถานีเมืองทะเลท้องฟ้า เมื่อทั้งก้าวลงมาจากรถ สิ่งแรกที่พวกเขาต้องเจอคือการตรวจรักษาความปลอดภัย แม้ว่าจะไม่เข้มงวดเท่ากับการตรวจยานพาหนะ แต่ร่างกายของพวกเขายังคงได้รับการสแกนด้วยอุปกรณ์พิเศษ พวกเขาสามารถพูดได้เพียงว่าพวกเขาได้เข้าสู่เมืองทะเลท้องฟ้าอย่างแท้จริงหลังจากผ่านการสแกนโดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น ชายหนุ่มที่นำไปข้างหน้าคือถังเหริน เด็กหนุ่มร่างสูงกำยำ และผมยาวที่เดินเคียงข้างเขาคืออารูเหิงอย่างไม่ต้องสงสัย หัวโล้นของเขาสะดุดตาเกินไปนั่นคือเหตุผลที่ถังเหรินสวมวิกให้เขาในขณะที่ปลอมตัว มันมีเหตุผลที่จำเป็น อย่างน้อยมันก็ทำให้คุณสมบัติของเขาอ่อนลงมาก การปลอมตัวของซือหม่าจินฉีนั้นง่ายที่สุด เขาแค่โกนเคราและกันคิ้วสิ่งนี้ทำให้เขาดูอ่อนโยนขึ้นแล้ว หากไม่มีสิ่งเหล่านี้ เขาดูแตกต่างไปจากเดิมมาก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมอารูเหิงถึงเรียกเขาว่าไข่ที่ปอกเปลือก คนอื่นๆต่างก็แต่งหน้าแบบเรียบง่ายเพื่อปกปิดความโดดเด่นของพวกเขา เนื่องจากครอบครัวของพวกเขา ทวีปแรกที่พวกเขาเลือกไปคือทวีปเทียนโต ทวีปเทียนโตนั้นอ่อนแอกว่ามากเมื่อเทียบกับทวีปชิงหลัว มันต้องการกำลังเสริมจากสำนักถังมากขึ้น ดังนั้นจึงเหมาะสมกว่าสำหรับพวกเขาที่จะไปที่นั่นก่อน ถังหลินอยากลองทำสิ่งนี้มานานแล้ว ถ้าเขาสามารถบรรลุข้อตกลงกับทวีปเทียนโตได้ มันจะง่ายกว่ามากสำหรับเขาที่จะค้นหาพ่อแม่ของเขาในอาณาเขตของพวกเขา พวกเจ้ามาจากสาขาอะไร ถังเหรินกำลังนำสหายของเขาออกจากสถานีทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงที่คมชัดผู้พูดขวางทางพวกเขา ถังเหรินหยุดเดิน สิ่งที่เขาเห็นรอยยิ้มที่สวยงาม หลังจากมองดูครู่หนึ่งเขาก็เข้าใจว่าทำไมเธอถึงขัดขวางพวกเขา เธอเป็นหญิงสาวที่ดูน่าจะอายุประมาณ 18 หรือ 19 ปี เธอยังสวมเครื่องแบบของโรงเรียนทะเลท้องฟ้า เช่นเดียวกับที่พวกเขาสวมใส่ หญิงสาวคนนั้นสวยเธอมีตาโตและคิ้วโก่ง เธอดูเหมือนจะเต็มไปด้วยพลังของเยาวชน เครื่องแบบของโรงเรียนท้องฟ้า เป็นชุดทางการประเภทหนึ่ง แม้ว่าถังหลินจะแต่งหน้า แต่เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายของเขาได้ เขาถือกระเป๋าธรรมดาในมือขวา ซึ่งมีเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนสองสามชุด เมื่อเขาสะพายมันไว้บนไหล่ของเขา และยืนอยู่ตรงนั้นด้วยหุ่นเพรียวของเขา ในชุดเครื่องแบบพอดีตัว มันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับเขาที่จะดึงดูดสายตาของสาวๆ เหตุผลที่เขาถือกระเป๋า ก็เพื่อปกปิดตัวตนของเขาให้ดีขึ้น ถ้าเขาได้ขึ้นรถไฟวิญญาณด้วยมือเปล่า เขาจะโดดเด่นมากยิ่งขึ้น นักเรียนที่ไหนไม่มีกระเป๋า ถังเหรินมีท่าทางแปลกๆบนใบหน้าของเขา พวกเขาสวมเครื่องแบบของโรงเรียนทะเลท้องฟ้า เพื่อปกปิดตัวตนเท่านั้น พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเจอกับนักเรียนของโรงเรียนทะเลท้องฟ้าที่นี่ โรงเรียนทะเลท้องฟ้าเป็นสถาบันที่ใหญ่ที่สุดในเมืองทะเลท้องฟ้า มีนักเรียนหลายวัย นอกจากนี้ยังมีวิญญาจารย์และสาขาหุ่นจักรกล เป็นสถาบันที่ทรงพลังที่สุดทางฝั่งตะวันออก เรามาจากสาขาวิญญาจารย์ ถังเหรินตอบอย่างแห้งๆ สีหน้าของเขาดูเย็นชาเล็กน้อย และดูเหมือนว่าเขาจะทำให้ทุกคนอยู่ในวงแขน เขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อส่งข้อความว่าเราแค่หลงทาง อย่ารบกวนเรา เขาไม่ต้องการใช้เวลากับหญิงสาวคนนี้มากเกินไป แต่ทว่าไม่ว่าเขาจะพยายามปกปิดตัวเองมากแค่ไหน เขาก็ไม่เข้าใจหัวใจของหญิงสาว เมื่อเธอเห็นหน้าตาบูดบึ้งของเขา หญิงสาวก็กระพริบตาพูดขึ้นว่า ตัดสินจากรูปลักษณ์ของเจ้า เจ้าต้องเป็นผู้อาวุโส ข้าเป็นนักเรียนใหม่ในโรงเรียนทะเลท้องฟ้า และข้าก็มาจากสาขาวิญญาจารย์ด้วย ผู้อาวุโส ข้าไม่รู้ทางมาที่นี่ ท่านช่วยพาข้าไปที่สถาบันการศึกษาหน่อยได้ไหม ถังหลินไม่สามารถช่วยให้รู้สึกพูดไม่ออก คนอื่นๆก็มองพวกเขาด้วยสายตาแปลกๆ เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ ข้าขอโทษนะ แต่ข้าไม่มีเวลา เจ้าหาทางไปด้วยตัวเจ้าเองเถอะ หลังจากที่เขาพูดจบถังหลินก็หันหลังกลับและจากไป คนอื่นๆเดินตามหลังเขาอย่างเป็นธรรมชาติ เดินผ่านหญิงสาวไป หญิงสาวยืนอยู่ที่เดิม เธอรีบเม้มริมฝีปากสีแดงของเธอคิดในใจว่า พวกเขาเป็นคนแบบไหนกันนะ ข้าไม่เหมือนนักเรียนจริงๆงั้นเหรอ แต่ทว่าท่าทางเย็นชาของเขานั้นเท่มาก เนื่องจากเราทั้งคู่อยู่ในสาขาวิญญาจารย์ เราจะต้องได้พบกันในไม่ช้าก็เร็วอย่างแน่นอน ผู้นำ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นเจ้าถูกบังคับให้ยอมรับความพ่ายแพ้ ซูเซียวหยานกล่าวพร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะ เซี่ยเซี่ยถอนหายใจพูดขึ้นว่า การเปรียบเทียบเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ ทำไมเจ้าถึงยังดึงดูดผู้หญิงได้ ทั้งๆที่ปลอมตัวอยู่ก็ตาม เจ้ากำลังพยายามที่จะดึงดูดใคร หยวนเอินเย่ฮุยมองเซี่ยเซี่ยด้วยสายตาสงบ เซี่ยเซี่ยตัวสั่นพูดขึ้นว่า ไม่มีอะไร ข้าจะดึงดูดเจ้าไปตลอดชีวิต ตั้งแต่ข้าเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น หัวใจและจิตวิญญาณของข้าก็ถูกจองจำโดยสิ่งที่ข้าไม่ควรเห็น เจ้ามีความปรารถนาที่จะตายงั้นเหรอ เธอเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ทางเหรียญรู้สึกหมดหนทางเช่นกัน เขาไม่แน่ใจว่าความหยาบคายของเขาจะทำให้หญิงสาวไม่พอใจหรือไม่ แต่ทว่า เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อถึงจุดนั้น เครื่องมือสื่อสารวิญญาณบนข้อมือของเขาก็ดังขึ้น ทางเหรียญรับสายและเสียงของหลงยูเสียก็ดังมาจากอีกฝั่งหนึ่ง ผู้นำสถานการณ์ไม่ค่อยดีนัก เราไม่รู้ว่าทำไม แต่เมืองทะเลท้องฟ้าได้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ศูนย์กลางการขนส่ง การตรวจสอบความปลอดภัยมีความเข้มแข็งอย่างมาก พวกเขาติดตั้งหน่วยตรวจจับพลังวิญญาณใหม่ วิญญาจารย์ทุกคนที่มี3วงขึ้นไป จะต้องผ่านการตรวจสอบตัวตนอย่างละเอียด พวกเจ้าต้องอยู่ที่นั่นแล้ว ดังนั้นโปรดระวังตัวเมื่อเจ้าออกไป ตกลง ทางหลินขมวดคิ้วเล็กน้อย นี่คืออะไร เป็นไปได้ไหมว่าการกระทำของสำนักถังจะถูกค้นพบหน่วยตรวจจับพลังวิญญาณ นี่เป็นเรื่องลำบาก อุปกรณ์ตรวจจับพลังวิญญาณล่าสุดของสหพันธ์นั้นล้ำหน้ามาก มันสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของพลังวิญญาณได้ แม้ว่าถังหลินจะปกปิดความผันผวนของพลังวิญญาณของเขาด้วยพลังสายเลือดของเขาได้ แต่ก็ค่อนข้างยากสำหรับคนอื่นๆที่จะทำเช่นเดียวกัน แม้ว่าพวกเขาจะมีนามแฝง แต่ฐานการฝึกฝนของพวกเขาก็แข็งแกร่งเกินไป หากพบว่าคนใดคนหนึ่งมีฐานการฝึกฝนมากกว่า7วง พวกเขามักจะประสบปัญหาโดยไม่จำเป็น ข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาในตอนนี้ คือข่าวการสร้างใหม่ของโรงเรียนซือไดเคอร์ยังไม่รั่วไหลออกไปทุกอย่างยังเป็นความลับ เราจะคุ้มครองพวกท่านที่ทางออกหากมีอะไรเกิดขึ้น เราจะเข้าไปช่วย เสียงของหลงยูเซียดังขึ้นมาอีกครั้ง ไม่จำเป็นต้องกังวลมากเกินไป ข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง ด้วยเหตุนี้ถังหลินจึงวางสาย ในอีกด้านหนึ่งหลงยูเซียวางเครื่องมือสื่อสารของเธอลง สีหน้าไม่พอใจฉายชัดไปทั่วใบหน้าของเธอ คำพูดของเขาปลอบโยนอยู่เสมอ และดูเหมือนว่าเขาจะสามารถมีอิทธิพลต่อผู้คนรอบตัวเขามากขึ้นเรื่อยๆ คำพูดง่ายๆ ข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง ทำให้เธอรู้สึกราวกับว่าเขาสามารถจัดการทุกอย่างได้ นี่หรือที่เขาเรียกว่าความสามารถพิเศษ สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือ เมื่อฐานการฝึกฝนจิตวิญญาณของวิญญาจารย์ มาถึงขอบเขตจิตวิญญาณ เขามักจะปล่อยความผันผวนทางจิตวิญญาณเล็กน้อย ซึ่งจะมีอิทธิพลต่อสภาพแวดล้อมของเขา ซึ่งทำให้เขาดูมีเสน่ห์มากขึ้นเช่นกัน ผู้นำ มีอะไรงั้นเหรอ เย่ชิงหรานถาม ถังเหรินตอบว่า พวกเขามีเครื่องตรวจจับพลังวิญญาณ รอข้าอยู่ที่นี่ เขาหันกลับมาอย่างรวดเร็วและเดินไปในทิศทางที่พวกเขาจากมา หญิงสาวจากโรงเรียนทะเลท้องฟ้ากำลังย่ำเท้าไปที่จุดที่พวกเขาพบกัน เธอพร้อมที่จะเดินออกจากสถานีรถไฟ ทันใดนั้น เธอก็เห็นถังเหรินเดินกลับมา ไปกันเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปที่โรงเรียน ถังเหรินเดินมาหาเธอและพูดเสียงแห้ง เมื่อเห็นรูปร่างสูงใหญ่สมส่วนของเขา ใบหน้างดงามของหญิงสาวก็อดหน้าแดงไม่ได้ หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นทั้งๆที่ตัวเธอเอง ผู้อาวุโส ข้าชื่อหรีน่า ท่านชื่อว่าอะไร ข้ามีชื่อว่ากูเย่ ถังเหรินมีสีหน้าทำอะไรไม่ถูก เจ้ามาที่โรงเรียนทะเลท้องฟ้า เจ้ามาจากเมืองอื่นงั้นเหรอ ใช่ ข้ามาจากเมืองทะเลตะวันออก ข้ามาจากโรงเรียนทะเลตะวันออก เนื่องจากผลการเรียนที่โดดเด่นของข้า ข้าจึงได้รับการยอมรับให้เข้าสู่สาขาวิญญาจารย์ ของโรงเรียนทะเลท้องฟ้า รีน่ากล่าวด้วยรอยยิ้มหวาน มาจากเมืองทะเลตะวันออก ช่างเป็นเรื่องบังเอิญดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะขึ้นรถไฟขบวนเดียวกับเรา ถังหลินพยักหน้าและพูดว่า ไปกันเถอะ เจ้าเตรียมเอกสารประจำตัวของเจ้าพร้อมหรือยัง เมื่อเร็วๆนี้ การรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมาก ในเมืองทะเลตะวันออกทุกคนต้องผ่านการตรวจสอบตัวตนอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะพวกเราที่เป็นวิญญาจารย์ เขาใช้พลังจิตวิญญาณเล็กน้อยเพื่อปกปิดหญิงสาวตรงหน้าเขา เขาสังเกตเห็นอย่างน่าตกใจว่า เด็กผู้หญิงคนนี้ซึ่งดูเหมือนจะอายุเพียง 18 หรือ 19 ปี มีฐานการฝึกฝนที่จุดสุดยอดของวงแหวนวิญญาณ3วงแล้ว เธออยู่ห่างจากวงแหวน4วงเพียงก้าวเดียว ถ้าเธอมาจากโรงเรียนซือไดเคอร์ระดับนั้น จะไม่มีความหมายอะไรในหมู่เพื่อนฝูงของเธอ แต่ทว่านี่เป็นความสำเร็จที่โดดเด่นในสถานที่ปกติเช่นนี้ รีน่าพูดขึ้นว่าตกลงตกลง เธอรีบหยิบเอกสารประจำตัวของเธอออกมาจากกระเป๋าของเธอเอง ทางสถาบันส่งชุดนักเรียน คู่มือการลงทะเบียน และเอกสารแสดงตัวให้ข้า พวกเขาเตือนข้าด้วยว่าการตรวจรักษาความปลอดภัย ในเมืองทะเลตะวันออกนั้นเข้มงวดมาก และบอกให้ข้านำทุกอย่างมาด้วยดังนั้นข้าจึงทำ แต่ทว่านี่เป็นครั้งแรกที่ข้าต้องออกจากบ้านคนเดียว และข้ารู้สึกกลัวเล็กน้อย ขอบคุณที่มาช่วยข้าผู้อาวุโส ท่านเป็นคนดีจริงๆ เมื่อเขาเห็นการแสดงออกที่มีชีวิตชีวาของเธอ แสงจ้าของถังเหรินก็สงบลง ไปกันเถอะ เขาพารีน่ากลับมาหาสหายของเขา และเดินนำหน้าเธอ ตามที่คาดไว้ เช่นเดียวกับที่หลงยูเฉียพูด ที่ทางออกของสถานีรถไฟ มือเครื่องตรวจจับพลังวิญญาณ ทุกคนจะต้องผ่านมัน และถูกสแกนก่อนที่จะออกจากสถานีรถไฟ ถังเหรินใช้สภาพแวดล้อมรอบตัวอย่างรวดเร็ว และแผ่พลังจิตออกไปอย่างกว้างขวาง มันก่อตัวเป็นตาข่ายขนาดใหญ่ซึ่งตรวจสอบทุกสิ่งรอบตัวเขา ฐานการฝึกฝนทางจิตวิญญาณของถังหลินอยู่ในระดับเดียวกับอัครพรหมยุทธ์แล้ว เขาเรียนรู้อย่างรวดเร็วเกี่ยวกับสถานการณ์รอบๆสถานีรถไฟ เมื่อฝูงบินหุ่นจักรกลลาดตระเวนอยู่ใกล้สถานี มีทหารมากกว่า 30 นายอยู่ที่ทางออกที่ด้านข้างของเครื่องมือตรวจจับพลังวิญญาณ มีหุ่นจักรกลหนึ่งตัวและทหาร10 นาย เมื่อพวกเขาสังเกตเห็นบุคคลที่น่าสงสัย พวกเขาจะดำเนินการตรวจสอบและยืนยันตัวตนของบุคคลนั้นทันที ถังเหรินแสดงท่าทางต่อสหายที่อยู่ข้างหลังเขา คนอื่นๆก็ชะลอฝีเท้าลงถังเหรินและรีน่าเดินออกไปข้างนอกในเวลาเดียวกันถังเหรินค่อยๆปรับคลื่นพลังวิญญาณของเขาอย่างลับๆ เมื่อทั้งสองเดินผ่านเครื่องตรวจจับพลังวิญญาณพร้อมกับสมาชิกคนอื่นๆ เครื่องตรวจจับพลังวิญญาณก็ส่งเสียงพึมพำทันที พวกทหารสังเกตเห็นพวกเขาทันที พวกเขายกลำแสงไรเฟิลจู่โจมมาที่พวกเขา พวกเจ้าทั้งสองเดินมาทางนี้ รีน่าตกใจ นี่พวกเจ้า พวกเจ้ากำลังทำอะไร จ่อปืนมาที่เราได้ยังไง เราเป็นนักเรียนของโรงเรียนทะเลท้องฟ้า เพียงแค่ทำการตรวจสอบตามปกติ กรุณามาที่นี่เพื่อยืนยันตัวตนของเจ้า มีทหาร2-3 คนเดินมาหาพวกเขาแล้ว รีน่าดูเหมือนจะตกใจ เธอรู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อยขณะที่เธอพูดว่า ผู้อาวุโส เราจะทำอย่างไรดี แค่ให้พวกเขาตรวจสอบทุกอย่าง ถังเหรินดูสงบมาก เขายังตบไหล่เธอเพื่อให้เธอมั่นใจ ทั้งคู่เดินตามทหารไปที่เครื่องตรวจจับพลังวิญญาณ ทหารก็ลดปืนลง เช่นกัน กรุณาเตรียมเอกสารประจำตัวของเจ้า รีน่าชำเลืองมองถังเหริน หลังจากที่เขาพยักหน้าให้เธอแล้ว เธอก็ส่งจดหมายอนุญาตและบัตรประจำตัวให้กับทหาร และถังเหรินก็ทำเช่นเดียวกันแน่นอนว่า เอกสารของถังเหรินเป็นของแท้ ด้วยทรัพยากรของสำนักถังการสร้างเอกสารที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องยาก หลังจากตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว ทหารที่ดูแลพวกเขาก็พูดเบาๆว่า เอาละ แค่ตรวจตามปกติ เจ้าอาจจะออกไปตอนนี้3วง1คนและ4วง1คน ไม่เลวที่พวกเจ้ามีความสำเร็จในวัยของเจ้า ดีแล้วทำต่อไป รีน่าชำเลืองมองถังเหรินข้างๆเธอ เธอคิดกับตัวเองว่า ผู้อาวุโสคนนี้มีสี่วงแหวน เขาแข็งแกร่งมาก เขาดูไม่แก่กว่าข้ามากนัก ถังเหรินพยักหน้าไปทางทหารจากนั้น เขาก็เดินออกไปพร้อมกับรีน่า ทั้งกลุ่มเดินออกสถานีไปเรื่อยๆ เมื่อถึงจุดนั้น ทหารที่ดูแลเครื่องตรวจจับพลังวิญญาณก็ร้องอุทานออกมาว่า นี่มันอะไรกัน ทำไมหน้าจอถึงดับ ไฟดับหรือเปล่า ทหารสองสามนายตรวจสอบเครื่องตรวจจับอย่างรวดเร็วในขณะนี้ สัตว์ประหลาดแห่งซือไดเคอร์อีก6คน และอารูเหิง กับซือหมาจินฉีก็ออกจากสถานีรถไฟ ไม่มีอะไรปรากฏผิดปกติ หลังจากออกจากสถานีรถไฟ รีน่าพูดกับถังเหรินที่อยู่ข้างๆเธอว่า ผู้อาวุโส ข้ารู้สึกขอบคุณมากที่ท่านอยู่ที่นั่น เมื่อกี้ข้ากลัวแทบตาย ทำไมเมืองทะเลท้องฟ้าถึงเป็นเช่นนี้ในปัจจุบัน ทหารชักอาวุธก่อนที่จะถามคำถาม ข้าได้ยินมาว่าสงครามกำลังจะก่อตัวจริงไหม ถังเหรินตอบไปว่า เจ้าอยากให้มันเป็นจริงไหม รีน่าส่ายหัวพูดขึ้นว่าไม่แน่นอน สงครามเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลก เคยอ่านเจอในนิยายว่า เวลามีสงครามศพจะเต็มทุ่งนา มันน่ากลัวมาก ถังเหรินยิ้มและพูดว่า ข้ามีอย่างอื่นที่ต้องทำ เราอยู่ในเมืองทะเลตะวันออกมานานแล้ว ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะพบปัญหาใดๆที่นี่ ข้าจะเรียกแท็กซี่ให้เจ้า และส่งตรงไปที่สถาบันการศึกษา เราจะได้พบกันอีกครั้งหากโชคชะตากำหนดให้เราทำเช่นนั้น รีน่าตกใจและพูดว่า ผู้อาวุโส แล้วท่านจะไม่ไปสถาบันการศึกษากับข้างั้นเหรอ น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความผิดหวัง ถังเหรินตอบว่า ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องจัดการ หากเราบังเอิญเจอกันในสถาบันการศึกษาหลังจากนี้ ข้าจะเลี้ยงอาหารเจ้าเอง ตกลง เธอมุ่ยริมฝีปากสีแดงของเธอเห็นได้ชัดว่าเธอพอใจ ผู้อาวุโส ข้าตกลงกับเรื่องนี้ เอาละตกลง ถังเหรินโบกมือให้เธอ เขาพาพรรคพวกไปด้านข้าง โรงยูเซีย และสมาชิกจากหน่วยรบโลหิตมังกร ที่มารับพวกเขากำลังรอพวกเขาอยู่แล้ว ขณะที่เธอมองดูพวกเขาจากไป รีน่าก็เดินไปหาแท็กซี่ที่อยู่ใกล้เคียงด้วยท่าทางบูดบึ้ง ขณะที่เธอเดิน การจ้องมองของเธอก็ชัดเจนขึ้น ในส่วนลึกของดวงตาของเธอ มีสีเขียวจางๆแวบผ่านมา ราชทินานามพรหมยุทธ์2คนและมหาปราชญ์วิญญาณ7คนน่าสนใจมาก พวกเขามาจากหอเทพสงครามหรือไม่ ถังโอเหรนและคนอื่นๆนั่งแท็กซี่ที่หลงยูเสียจองไว้ ทุกคนมาถึงโรงแรมระดับกลางในใจกลางของเมืองทะเลท้องฟ้า เมื่อถังโอเหรนมาที่ห้องของเขา พรหมยุทธ์มากรักจางซิน ก็มารอเขาอยู่ที่นั่นแล้ว ท่านผู้อาวุโส ถังโอเหรนทักทายผู้อาวุโสจางซิน จางซินก็ยืนขึ้นเช่นกัน ท่านเจ้าสำนัก ถังโอเหรนพูดด้วยรอยยิ้มขมขื่นว่า ถึงตอนนี้ข้าก็ยังไม่ชินกับมัน จางซินยิ้มกว้าง เผยให้เห็นฟันขาวของเขา ถ้าไม่ใช่เพราะการจ้องมองที่ผุกร่อนของเขา ถังเหรินคงคิดว่า ผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเขาคือสหายของเขา ท้ายที่สุดแล้ว รูปลักษณ์ภายนอกของเขาเป็นเพียงคนอายุ 20 ปีเท่านั้น เจ้าจะชินกับมัน เราจะออกเดินทางในอีก 3 วัน การเตรียมการได้เสร็จสิ้นแล้ว จางซินกล่าวอย่างเรียบง่าย ถังเหรินกล่าวว่า แม้ว่าข้าไม่รู้ว่าท่านทำได้อย่างไร แต่ข้าชื่นชมท่านจริงๆ ข้าได้ยินมาว่าท่าเรือถูกปิดไปนานแล้ว และไม่อนุญาตให้เรือพาณิชย์แล่นไปในทิศทางของทวีปเทียนโตและทวีปชิงหลัว ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับทวีปทั้งสองได้รับการจัดประเภท ท่านให้เรือเดินสมุทรมุ่งหน้าไปทางนั้นได้อย่างไร จางซินยิ้มพูดขึ้นว่าสำนักถังดำเนินการในทั้งสามดินแดน ถ้ามันทำอะไรง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ เราจะไม่เสียเวลากับการพัฒนาหมื่นปีไปเปล่าๆ เจ้าจะรู้เมื่อถึงเวลาภารกิจนี้มีความสำคัญ ข้าจะปล่อยให้ทวีปเทียนโตและทวีปชิงหลัวไว้ให้กับเจ้า ถังหลินพยักหน้าไม่ต้องกังวล ท่านผู้อาวุโส ข้าจะทุ่มสุดตัวเพื่อสำนักถัง เพื่อเมืองซือไหลเคอร์ และเพื่อประชาชนทั่วไปทุกคน เราจะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม จางซินกล่าวว่า ทุกอย่างควรดำเนินไปตามแผน เมื่อเจ้ามาถึงจะมีคนจากด้านข้างของเรามารับเจ้า ถังเหรินตอบว่าเข้าใจแล้ว ท่านผู้อาวุโส ท่านมีอะไรจะพูดกับเราอีกไหม
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ